เด็กเลี้ยงแกะผู้เหงาหงอย เลียมนั่งอยู่บนเนินหญ้า มองดูฝูงแกะของเขา แสงอาทิตย์ยามเย็นอาบไปทั่ว แต่ป่าทึบด้านหลังทอดเงายาวน่าขนลุก เขาถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่ายและเหงา หวังว่าจะมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นเกิดขึ้นบ้าง ไอเดียแก้เบื่อ รอยยิ้มซุกซนปรากฏบนใบหน้าของเลียม เขากระโดดขึ้น มองไปที่ป่ามืดไอเดียหนึ่งผุดขึ้นมา ไอเดียที่จะทำลายความจำเจในวันนี้ เสียงร้องขอความช่วยเหลือครั้งแรก เลียมวิ่งลงเนิน ตะโกนสุดเสียง
หมาป่าหมาป่า
เสียงของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกปลอมๆ ชาวบ้านตกใจรีบทิ้งอุปกรณ์แล้ววิ่งมาหาเขา ชาวบ้านมาถึง ชาวบ้านล้อมรอบเลียม ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล ขณะกวาดตามองไปรอบๆ เลียมพยายามกลั้นยิ้ม สนุกกับความสนใจที่ได้รับ แค่เสียงนกเสียงกา เมื่อรู้ว่าโดนหลอก ชาวบ้านก็หงุดหงิด บางคนดูเลี่ยม บางคนส่ายหัวอย่างไม่อยากเชื่อ ดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าทอดเงายาวไปทั่ว ชาวบ้านแยกย้าย ชาวบ้านหันหลังกลับ บ่นพึมพำขณะเดินกลับหมู่บ้าน เลียมมองพวกเขาจากไป ยังรู้สึกภูมิใจในตัวเอง แต่แสงเริ่มจางลง ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มคืบคลานเข้ามา ครุ่นคิดบนเนินเขา ยามพลบค่ำ เลียมนั่งอยู่คนเดียว ครุ่นคิดถึงเรื่องตลกที่เขาทำความพอใจปะปนกับความไม่สบายใจนิดๆ แต่เขาก็รีบปัดความรู้สึกนั้นทิ้งไป ไอเดียแก้เบื่อครั้งที่สอง หลายวันต่อมา เบื่ออีกแล้ว เลียมตัดสินใจจะเล่นมุกเดิมอีกครั้ง ประกายซุกซนวาบขึ้นในดวงตาขณะที่เขามองไปทางหมู่บ้าน เสียงร้องครั้งที่สอง เลียมตะโกน
หมาป่าหมาป่า
อีกครั้ง คราวนี้ชาวบ้านลังเล มองหน้ากันอย่างสงสัยก่อนจะตัดสินใจมาดู ชาวบ้านไม่ค่อยเต็มใจ ชาวบ้านเดินขึ้นเนินอย่างระมัดระวัง ความสงสัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเดินช้าลง สีหน้าระแวง ผิดหวังอีกแล้ว ชาวบ้านไม่พบหมาป่า บรรยากาศเต็มไปด้วยความหงุดหงิดและรำคาญ พวกเขาจ้องมองเหลี่ยมที่แทบจะกลั้นขำไม่อยู่ ชาวบ้านจากไปด้วยความรำคาญ ชาวบ้านเบื่อหน่าย จากไปด้วยความรำคาญ พูดคุยกันเสียงเบา เลียมมองพวกเขาจากไป ความสนุกจากการหลอกเริ่มจางลงขณะที่ความมืดปกคลุม เลียมอยู่คนเดียวอีกครั้ง ความมืดโอบล้อมเนินเขา เลียมรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น ความตื่นเต้นหายไป แทนที่ด้วยความเงียบที่ชวนให้รู้สึกอึดอัด หมาป่าตัวจริงปรากฏตัว ทันใดนั้น หมาป่าตัวใหญ่โผล่ออกมาจากป่า เลียมแข็งค้างด้วยความกลัว ขณะที่ดวงตาเรืองแสงของหมาป่าจับจ้องมาที่ฝูงแกะ เสียงร้องขอความช่วยเหลือจริงๆ ด้วยความตกใจสุดขีด เลียมวิ่งไปทางหมู่บ้าน ตะโกน
หมาป่าหมาป่า
คราวนี้เสียงร้องของเขาเป็นของจริง แต่ป่าดูเหมือนจะกลืนกินเสียงของเขา ชาวบ้านเมินเฉย เลียมวิ่งถึงหมู่บ้าน แต่ชาวบ้านแทบไม่มองเขา พวกเขาเบื่อกับการโกหกของเลียม และไม่สนใจคำอ้อนวอนอันสิ้นหวังของเขา หมาป่าโจมตี กลับมาที่เนินเขา หมาป่าโจมตีฝูงแกะ ความวุ่นวายเกิดขึ้นเมื่อแกะวิ่งหนีกระเจิง และเลียมด้วยความกลัวจนตัวแข็ง ได้แต่มองดูด้วยความหวาดผวา เลียมหมดหนทาง เลียมยืนนิ่งอยู่กับที่ ความรู้สึกผิดและความกลัวท่วมท้นตัวเขา ขณะที่หมาป่าสร้างความเสียหายให้กับฝูงแกะ เขารู้สึกหมดหนทางโดยสิ้นเชิง หลังเหตุการณ์ หมาป่าหายไป ทิ้งไว้แต่ความเสียหาย เลียมทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มขณะที่เขาสำรวจความสูญเสีย ชาวบ้านมาถึง สายเกินไปแล้ว ชาวบ้านมาถึงและพบกับความเสียหาย พวกเขาเข้าหาเลียม ใบหน้าเคร่งขรึมแต่แฝงไว้ด้วยความเห็นใจ การเผชิญหน้า ผู้เฒ่าของหมู่บ้านวางมือบนบ่าของเลียม สีหน้าเคร่งขรึมแต่อ่อนโยน เลียมเงยหน้าขึ้นมอง น้ำตาคลอเบ้า บทเรียนที่ได้รับ ผู้เฒ่าพูดอธิบายถึงผลลัพธ์ของการโกหก เลียมฟังอย่างตั้งใจ ในที่สุดก็เข้าใจถึงความร้ายแรงของการกระทำของตน เลียมสำนึกผิด เลียมก้มหน้าด้วยความละอายใจ ตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเองอย่างถ่องแท้ ชาวบ้านค่อยๆแยกย้ายกันไป ปล่อยให้เลียมอยู่กับความคิดของตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น เลียมยืนอยู่บนเนินเขา มุ่งมั่นที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด แสงอรุณนำมาซึ่งความอบอุ่น และความรู้สึกเริ่มต้นใหม่ ก้าวต่อไป พร้อมกับผู้เฒ่าข้างกาย เลียมเริ่มรวบรวมแกะที่เหลือ ชาวบ้านมองดูจากระยะไกล ด้วยความหวังอย่างระมัดระวัง ขณะที่ดวงอาทิตย์ค่อยๆสูงขึ้นบนท้องฟ้า นี่คือเรื่องราวที่สนุก และให้ข้อคิดดีๆ เป็นการเตือนใจว่า ความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือนั้นสำคัญมากในการทำงานและการใช้ชีวิต การหลอกลวงอาจจะดูสนุกในตอนแรก แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจร้ายแรงกว่าที่คิด แต่ไม่ว่าจะผิดพลาดอย่างไร เราก็ยังมีโอกาสแก้ไข และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรา ถ้าคุณชอบเนื้อหานิทานอีสปที่เราทำอยู่ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ การกดติดตามช่องจะช่วยให้คุณไม่พลาดนิทานเรื่องใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังครั้งต่อไปค่ะ